Target in sight! いよいよか。頑張れ。
ทีเวียดเราผู้การทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนะครับรอมนะครับในการ HardtobTV อยู่กับเรือ La Pampa นะ La Pampa เป็นBattle Class จากอังกฤษเนาะก็แล้วก็อยู่ในเช็คของปานอเมริกาเห็นไหมปานอเมริกายังเอา เรือจากอังกฤษมาเลย เพราะงั้นผมก็เลยไม่รู้ว่าจะเรียกว่ามันเป็นเรืออะไร มันก็เป็นรูปผสมอะ
突入開始します。
เช็ครายชื่อก่อนเนาะ ก็จะมีทีมนะครับมีไอ้ครับคือเรือบรรทุกเครื่องบินทีมละ1ลำ battleship เรือประจันบานทีมละ5ลำ cruiser เรือลาดตระเวนทีมละ4ลำ destroyer เรือพิฆาตทีมละ2ลำนะครับ มี tier 9 10 และ 11 นะ La Pampa เนี่ยเป็น โอเค รูสเวลมานะ เดี๋ยวออกไกลก่อน La Pampa เนี่ยมีข้อดีเนาะก็จะมี Repair Party มี Torpedo Reload Booster มี Smoke Generator ทั่วไป แล้วก็มีตออยู่3แท่นเลย เน้นๆเลย ไม่ต่างชิมาแต่ระยะ สั้นอยู่ ให้มองว่าเหมือนชิมาคาเซระยะ 8 กิโล แล้วก็ AA ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น แล้วก็ main gun มีแค่ main gun หน้า การยิงก็จะยิงได้ ยากกว่าพวกเรืออย่างรุทหรือ ดารินนะ เป็น battle class เหมือนกันด้วย เจอเวเนเซียมาครับผม เราจะไม่เข้าระยะประชิดนะ launch ตอร์ปิโดไปครับผม แล้วก็เดี๋ยวรอ คุณเธอเครื่องบินอยู่หลังเรา เปิด Smoke Generator แล้วก็ Torpedo Reload Booster ครับผม ปล่อยต่อดักนะ ทิ้งส่งได้นะ โอเคโคโรโดไม่บุกเข้ามานะ น่าจะเสียต่อ แต่ถือว่าโชคดีโดนเวเนเซียด้วยนะสล็อต2สล็อตแรกนั้นนะ
こんな感じでいいかしら。
โชคดีอาจโดน โชคร้ายก็คือไม่โดนเลย เจอเอลบิงเป็นที่เรียบร้อยครับผม ยิงไปนะ ไม่โดนนะ หมดไม่โดนนะผม เสีย6 เอลบิงเข้ายึดไซนะ เราสู้ไม่ได้นะ ให้มองว่าเราเป็นเรือตอร์ปิโดเลย เราไม่ได้เก่งในขนาดนั้นนะ แล้วก็ โอเค ข้อดีก็ มีประมาณนี้เนาะ ข้อเสียก็อย่างที่บอกครับ AA ไม่ได้ดีขนาดนั้น แล้วก็แพ้เรือในการยิงกันเองมากด้วย ไม่อยากถูก spot มากกว่า Combat Skill Activate ครับผม โอเค มาที่ Combat Skill ของ La Pampa เนาะ คืออะไร La Pampa Combat Skill คือในขณะที่เราไม่โดน Detect นะ เป็นเวลา 10 วิ น่าจะ 10 วินะ ถ้าจะไม่ผิด มันจะค่อยๆขึ้น เอ้ย 30 วิสิ มันจะค่อยๆขึ้นมาทีละ 10% นั่นเองนะ ประมาณนี้ถ้าจะไม่ผิดนะ ก็เอาง่ายๆคือไม่โดน Detect ก็จะขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าโดน Detect เมื่อไหร่ มันจะหยุด progress และถ้าโดน Detect นานเกินไป มันก็จะลดลงเรื่อยๆ คิดงี้แล้วกัน และเมื่อไหร่ก็ตามที่ตอร์ปิโดฮิตเป้าหมาย Combat Skill ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 20% ประมาณ 20% นะ ตอร์ปิโดของ เอลบิงปล่อยมานะ โชคดีหน่อยนึง เราไม่ได้แล่นเต็มที่นะ ก็หยุดง่าย อ่ะ เนื่องจากว่าเรือลำนี้ก็เป็นของ Battle Class เนาะของอังกฤษ เพราะงั้นก็จะ หน้าหลังได้เร็ว โดยที่ไม่ต้องมีอัปเกรดหน้าหลังเลย โอเคครับผมแล่นไปเรื่อยๆนะ ถ้าไซนี้แตกเราก็ไม่ต้องไปบุกนะ เพราะว่าเรือตอร์ปิโดไล่ตามไปมันไม่มีประโยชน์นะ ลองคิดดูดิ ไล่ตามไปแล้ว ปล่อยต่อไปมันจะต่อจะตามทันเหรอ ศัตรูก็ออกระยะต่อก่อน เพราะงั้นมันไม่ใช่ครับ เราต้องไป ดักหน้าอะไรอย่างนี้นะ เจอเซนวิทเซนนะ คุณเธอก็ไม่ได้บุกมาด้วย ถ้าคุณเธอเลี้ยวขวาเข้ามาใน site B เราก็เล่นต่อได้ โอเคเลี้ยวมาแล้ว เดี๋ยวเล่นต่อนะ โอเคลืมบอกข้อเสียอย่างหนึ่งของลาแพมพาเนาะ ก็ไม่ต่างกับเรืออังกฤษเลยทั่วไปเลยก็คือความเร็วช้าครับผม ก็ประมาณ 35 น็อตเนาะ ประมาณนี้ 35 น็อตกับอีกเศษๆอ่ะ ถ้าใส่ธงก็ประมาณ 36ไม่อะเกือบ 36 ด้วยซ้ำ มันไม่ได้เยอะเลย น้อยมาก เป็นวิเซนนะครับผม บุกมาแล้ว เดี๋ยวเราเตรียมปล่อยตอร์ปิโดนะ หน้าเราเล่นยากด้วยนะครับ เรา ตรงๆไปนี่คืออาชนไอแลนด์ แต่ก็พยายามหน่อยเพราะว่าเราเร็วกว่าเซนวิเซนเนาะ
了解しました。
อ่ะคุณเธอเลี้ยวหลบ
Great.
โดน detect ครับผม smoke generator แล้วก็หลบเนาะ smoke มีก็ใช้ smoke ไปนะ อย่ากักนะครับผม ลำนี้นะ nearby hit ไม่เป็นไรครับผม
こんな感じでいいかしら。
ยิงไปนะ ตอร์ปิโดน่าจะโดน2ลูกนะ ปิดเป็นที่เรียบร้อยครับผม โอ้โห โดนนิดนึงนะ เดี๋ยวไปยึด site B แล้วก็ไปสู้กับทาง site A ต่อเนาะ เราปล่อยทางด้านเอลบิงแล้วก็หลายๆลำไปเลย รูสเวลยังโผล่มาเรายังออกไปไม่ได้นะ อันตรายมากครับผม บุกไม่ได้นะ โอเค โดนลูกหนึ่ง โอเคครับ ปิด AA นะ ออฟไว้แล้วก็เดินหนีออกเลย เราไม่ยึด site แล้ว ยึด site ก็มีสิทธิ์ตาย พอโดนตอมหัวอย่างนี้นะ แล้วก็อยู่อย่างนี้ต่อไปก็โดนเหมือนเดิม เราต้องเปลี่ยนตำแหน่งแล้ว แล่นใกล้ island นะ เพราะว่าจะช่วยในการ land rocket ทุกๆอย่างได้เนาะ ที่จากระยะไกล นอกจาก dive bomber ทำไม่ได้หรอก อ่ะ สังเกตครับ โดน detect นานเกินไปก็ terrain ก็หายเนาะ เห็นไหมครับ หายเกลี้ยงเลย ต้องเก็บใหม่ Turn off anti aircraft เนาะ แล้วเดี๋ยวเรายึด site B ไม่มีใครช่วยโยโดนะ ทิกิชิมะพอยิงได้นะ แล้วก็ชินาโนะก็เดินหน้ามา คือ ถ้าเดินหน้าขึ้นสูงไป site C แล้วไม่ปิดโคลัมโบก็อันนี้ความผิดของทางนั้นแหละ โอ้ยรูสเวลมาอีกแล้วอ่ะ smoke generator ครับผมแล้วก็ค่อยๆแล่นเข้า site นะ เหนื่อยเลย ผม off ไปเลยนะ ไม่เปิด โอเค ถ้าคุณเธอบินผ่านแล้วเราค่อยเปิดนะ เพราะถ้าเราเปิด AA เนี่ย คุณเธอจะรู้เดาตำแหน่งเราได้ว่าอยู่บริเวณไหนก็โจมตี ก็จะเสียเวลาในการเรือ Capture Site Nearby hit เกือบโดนอะ
静かに燃える世界、始まりはここから。夜空
ถ้าเราไม่เคลียร์ก็เป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยครับผม ไม่มีการช่วยเหลือทางด้านของเครื่องบิน fighter นะ
の光が
แลนตอร์ปิโดไปครับผม การแคมบิดมาเนาะ
晴れるよりいっそ散り急ぐ姿、迷い歩くすべを天の波に飲まれた
ตอร์ปิโด reload booster ครับผมใช้งานเนาะ แล้วเดี๋ยวเรา จะเล่นต่อกับ main นะ
この私から逃げるつもり？
ฮิตหนึ่งนะ Silent Skill พร้อมใช้งานแล้วครับผม แคมบิดยังเลี้ยวเข้ามาหาเรานะ
栄光が続く世界、光を集めて今、近づくの輝
แล้วตอร์ปิโดดัก
ける
main 2แท่นเนาะ แล้วก็แคมบิดอีก1เนาะ
も切り開く未来もこの手に強く
โอเค แคมบิดเลี้ยวออกจากเราแล้ว
記憶の足音、戻れない過去に一人さま
ชิกิชิมะปิดไปนะ ถ้าไม่ได้ปิดเราก็เสร็จต่อเราเหมือนกัน
進むべき道は
เมนเห็นตอร์ปิโดเรานะ ก็อาจจะหยุดเรือได้ พ้นเนาะ ก็น่าจะโดนประมาณลูก2ลูกนะ ก็ถือว่าดีอยู่ เราเล่นหนีเรื่อยๆนะ โอเค ลูกเดียว Turn off AA แล้วก็เล่นต่อนะ พยายาม stealth ให้ได้ buff ก่อนเนาะให้ได้ talent ก่อนแล้วค่อยเอ้ยให้ combat skill ก่อนแล้วค่อยเล่น มันจะได้ถือว่าเป็นการเก็บ buff เก็บ buff ไว้แล้ว พอชาร์จครบเดี๋ยวเราจะกดตอนไหนก็ได้อะไรอย่างนี้นั่นแหละ
朝焼けが照らす
Radio Locate เดินมาสักพักครับเดาไม่ยากครับผม ก็เป็นของซีแอตเทิลแหละ
命の痕跡つないでく限り
เจอซีแอตเทิลครับผมเลี้ยวออกซ้ายยาวเลยนะ ปล่อยตอร์ปิโดดักครับผม แล้วก็ปล่อยแบบกว้างดีไหม ไม่รู้ <laughs> จริงๆปล่อยแบบกว้างก็ได้ครับผมดักซีแอตเทิลนะ โอเค เจอซีแอตเทิลแล้ว รวมทั้งคนเธอก็เจอเราด้วย คนเธอไล่แน่นอนครับผม
守りきるよ。
ต่อฮิตปิดไปนะ
元気そうね。何よりだわ。It was good, wasn't it? 元気そうね。何よりだわ。
เวเนเซียอยู่ซ้ายมือเรานะ อันนี้ก็ ดูจาก smoke แล้วคุณเธอไม่ได้เลี้ยวมาทางเรานะ ก็คือแล่นผ่านเฉยๆเวเนเซียกับโยโดสู้กันนะ เวเนเซียจะลำบากนะ โยโดจะลำบากหน่อยนะ
少しお疲れですか？
เหมือนเมนจะชะลอเครื่องเนาะ ก็อาจจะต่ออาจจะไม่โดนก็ไม่เป็นไร กซึมะโดเมนปิดไปนะ แล้วก็ได้ ไม่น่าได้ซิทเดลมั้งนะ มุมนี้ถ้าไม่มีใครยิงโดนโอเค ไม่มีใครเห็นแล้ว เราก็จะปิดเมนไปให้เนาะ
元気そうね。何よりだわ。
ปิดเป็นที่เรียบร้อยครับผม ไปหารูสเวลเดียวนะ ตอนนี้รูสเวลปิด ทางด้านของโจฮานไปได้นะ เปิด AA ฟาร์มเลยครับผม ฟาร์มเครื่องบินไปเลย ตอนนี้คุณเธอทำอะไรไม่ได้ละ โอเคครับผมอยู่ในระยะแล้ว เดี๋ยวเตรียม แลนตอร์ปิโดเนาะ แต่พลอยก็ชนะแหละนะยิงไปครับผมแลนตอร์ปิโดทั้งหมดเลย เล่นๆไปเลย ยิงไปเลยครับผม ชนะไปเนาะแล้วก็ปิดไปด้วย
守りきるよ。え？私？そっか。またやっちゃった？まあ、でも嬉しいかな。褒められるの。 <laughs> もらっておきます。
ดูคลิปจบแล้วไปบ้างครับ
Thanks!
สนุกไหมครับ ยังไงฝากกดไลค์เพื่อช่องของเรา แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้เพื่อติดตามผลงานของเรา แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดผลงานใหม่ๆของเราด้วย วันนี้ขอตัวไปแล้วไปเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ